สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน คลิปนี้ที่นำมาฝากกันนะคะ เป็นคลิปดวงการงาน การเงินโชคลาภ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ดังนั้นดูเป็นแนวทางเท่านั้น รายละเอียดชาวราศีเมถุนนะคะ กดดูที่ใต้คลิปค่ะ เริ่มกันเลย เริ่มที่การงานกันก่อนนะคะ การงานของชาวราศีเมถุนมีนาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มีนาคมนี้จริงๆแล้วงานคุณหนักนะ ชาวราศีเมถุน มีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเลย ภาระหน้าที่ เอ่อ ต้องใช้คำว่างานราษฎร์งานหลวงแบบว่าล้นมือเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันนะ มันก็จะมีอารมณ์แบบ เออ ฉันเหนื่อยนะ ฉันก็อยากทำอะไรที่มันสบายๆ อยากลาพักร้อนบ้าง อยากหยุดบ้าง มันเป็นอารมณ์เหมือนกับ <laughs> เหมือนกับพองานเยอะมากคุณก็จะอยากพักร้อน อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆบ้าง โดยรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณสามารถจัดการได้ แต่อยากที่จะให้เน้นในเรื่องของความละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็ความเอาจริงเอาจัง ต้นเดือนงานจะหนักนะคะ แต่พอหลังจากอาจจะหลังจากช่วงวันที่สิบมาแล้วเนี่ย เออ จะเริ่มสบายขึ้นละ เริ่มจัดการได้นะคะ มันเหมือนกับผลของความที่เราทุ่มเทช่วงต้นเดือนนะ ทำงานอย่างหนักช่วงต้นเดือนโดยที่ไม่มีเวลาสำหรับเรื่องอื่นเลยเนี่ย มันก็จะอาจจะทำให้เราได้หยุดพักบ้างนะคะ ช่วง เอ่อ มาถึงช่วงอาจ อาจจะหลังวันที่สิบมาถึงกลางเดือนเนี่ย เออ จะค่อยยังชั่วขึ้นละนะคะ ทีนี้พอมาช่วงปลายเดือนนะ บางทีอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเรื่องการงานเข้ามานะคะ ทำให้คุณต้อง ต้องมาคิดมาตัดสินใจว่าเราจะทำอย่างไรดี บางทีอาจจะเป็นงานเสริม นะ งานเสริม หรือมีคนมาแนะนำโปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เออ จะทำดีไหมนะ ก็มีอารมณ์แบบสองจิตสองใจเนาะ คือจริงๆคุณงานคุณน่ะล้นมืออยู่แล้ว แต่โอกาสที่เข้ามามันก็เป็นโอกาสที่ดี และเป็นโอกาสที่ถ้าไม่ทำก็เสียดายนะ ดังนั้นต้องบริหารจัดการเวลาดีๆ แล้วก็พิจารณาในอนาคตอันไกลด้วย บางทีถ้าเราพิจารณาในช่วงนี้นะ เราจะรู้สึกเออมันก็น่าทำนะ แต่ต้องดูเวลาว่าเราจะสามารถที่จะดูแลมันได้เต็มที่หรือเปล่า นะคะ อันนี้พิจารณาดู ในขณะเดียวกันนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนนะคะ หรือคนที่เราไปทำงานด้วยเนี่ย ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ดูแล เอ่อ ช่วยเหลือกันดีนะคะ แต่อาจจะมีเป็นบางจังหวะที่เราอาจจะรู้สึกว่าเรา เราทำงานหนัก เอ๊ะ โดนเอาเปรียบหรือเปล่า <laughs> โดนกินแรงไหม เอ่อ คนอื่นคนรอบข้างเอาเปรียบเราหรือเปล่า มัน มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะ คือบางที เอ่อ คนอื่นเขาอาจจะมีเหตุ หรือเขาอาจจะด้วยไม่ตั้งใจว่าจะเอาเปรียบเรา เราก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เวลาที่บางทีเราอาจจะได้ทุ่มเทเพื่อคนอื่น แล้วพอถึงเวลาที่เราเดือดร้อนคนอื่นเขาก็จะช่วยเรากลับคืนมาเองนะคะ โดยรวมแล้วมีนาคมงานดีค่ะ มาดูการเงินกัน ชาวราศีเมถุนมีนาคมนี้การเงินเป็นอย่างไรบ้าง รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องควบคุมให้ดีสำหรับชาวราศีเมถุน รายได้ของคุณเป็นรายได้เป็นเงินได้ที่มาจากการทำงานนะคะ เป็นรายได้จาก การทุ่มเททำงานของเรามา มันมีความมั่นคงเดิมของมันอยู่แล้ว อาจจะไม่มากกว่าเดิมนะคะ แต่ทีนี้ปัญหาคือบางที รายจ่ายอะ รายจ่ายมันเยอะ นะ แล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะ อันนี้ อันนี้ต้องจ่ายไหม อันนี้จะทำอย่างไร ต้องพิจารณาจ่ายด้วยเหตุผลเท่านั้นนะคะ มันมีแนวโน้มว่าบางทีเราเอาความรู้สึกส่วนตัวเข้ามากำกับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้ว่าเราหาเงินได้ เรารู้ว่าเรามีเงินแบบนี้เท่านี้เท่านี้นะ เออ อันนี้ฉันอยากได้ เออ อันนี้อยากอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็น เป็นความรู้สึก ความชอบ ความอยากส่วนตัวของเรานะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราวางแผนดีๆ วางแผนการเงินให้รัดกุมนะคะ มันจะไม่สร้างปัญหา บางทีในเรื่องของเงินเงินทองทองรายรับนะ อาจจะน้อยกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้สร้างปัญหานะ ถ้าเราวางแผนรับจ่ายดีๆ เก็บเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่นะคะ ถ้าวางแผนดีๆจะไม่มีปัญหา มันเป็นรายจ่ายที่จริงๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องจ่าย แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับ มัน มันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นที่ ที่มันมาเสริมมาเติมเข้าไป ซึ่งมันเป็นแบบความความอยากส่วนตัวของเรา ถ้าควบคุมตรงนี้ได้นะคะ ก็ไม่มีปัญหา ในขณะเดียวกันชาวราศีเมถุนเมถุนบางท่านนะคะ คุณอาจจะ เป็นคนที่ที่การเงินเรากระพ้องกระแพงอยู่แล้ว <laughs> คือมีปัญหาอยู่แล้ว เอ่อ ช่วงต้นเดือนนะคะ ถ้าเรา สามารถที่จะไปปรึกษาขอคำแนะนำเรื่องเงินเงินทองทองจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะจะได้รับความช่วยเหลือแล้วสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้ มีผู้ใหญ่คอยช่วยอยู่นะคะ มีผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเรานะคะ เขาเอ็นดูเขาอยากที่จะช่วยเหลืออยู่ แต่ว่าตัวเราเองเราก็ต้องไปขอ ต้องต้องกล้านะคะ กล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือนะ แล้วเราก็จะได้รับความช่วยเหลือกลับมานะคะทีนี้ในเรื่องของโชคลาภมันไม่ได้โดดเด่น ถ้าจะบอกว่าโชคลาภก็คงจะบอกว่าเออมันเป็นโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่แหละนะคะ เป็นโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่เรื่องของการเสี่ยงโชคนี่ไม่เด่นเลยนะคะ ไม่เด่นเลย ดังนั้นถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็น วันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหก หรือเสี่ยงโชคยิบย่อยใดๆก็ตามแต่มันไม่เด่นดังนั้นนะ ต้องวางแผนดีๆนะคะ อย่าให้มันแบบเราต้องเดือดร้อนน่ะนะ อย่าให้เราต้องเดือดร้อน เอาพอสนุกสนุกพอได้ลุ้นก็พอนะคะ ซึ่งพื้นดวงชาวราศีเมถุนแต่ละคนก็แตกต่างกันไป เราก็ไม่อยากที่จะไปขัดลาภกันนะเนาะ เอาเป็นว่าเอาเอาเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าพอมันไม่เด่นขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้ทำให้มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นหรอกเนาะ โอเค แต่ก็ให้กำลังใจนะคะ วางแผนดีๆก็เอาตัวรอดได้แหละ มาดูความรักกันค่ะ เริ่มที่คนโสดกันก่อน คนโสดเมถุน อุ้ย ดี คนโสดเมถุนนะ มีนาคมนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลย มีโอกาสที่ชาวราศีเมถุนนะคะ จะได้เจอคนถูกใจ มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยบางท่านนะมามากกว่าหนึ่งคน เนื้อหอมมากนะคะ เออ เนี่ย คุณอาจจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนซะด้วยซ้ำในช่วงมีนาคม ถ้าตัดสินใจได้นะ ถ้าเลือกได้ แต่จริงๆแล้วเรา เราจะค่อนข้างรู้สึกว่าบางทีเรา เราเหนื่อยกับความรักมาเยอะ เรา เราเจอมาเยอะ อาจจะทำให้คุณแบบว่าเออระวังตัว ระวังตัว ระวังใจ ก็เลยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ นะคะ แต่ว่ามันมีคนเข้ามาแน่นอนแล้วคุณจะถูกใจนะ มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะ แต่ว่าต้องมาลุ้นกันว่าเออภายในมีนาคมนี้อาจจะยังไม่พัฒนามากก็ได้ เพราะว่าเรา เราค่อนข้างระวังใจตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยใจไปตามอิสระอะมันเหมือนกับว่าเราคุยกับคนนี้ เรารู้สึกว่าเราชอบนะ แต่ถ้าจะให้เราจริงจัง แบบว่าเออคาดหวังว่าจะต้องเป็นแฟน เราก็ไม่กล้าขนาดนั้น ก็บางทีก็ทำเป็นแบบเออเฉยๆบ้างนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของการงานหรือเวลาเรา เราอยากทุ่มเทให้เรื่องงานเรื่องการหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่า ก็เลยทำให้อาจจะให้ความสนใจกับเรื่องความรักน้อยไปนิดนึง แต่ถ้าสำหรับบางท่านที่แบบว่าโสดมานานๆนะคะ รับรองมีโอกาสเจอคนถูกใจนะ อาจจะมาทางสายงานนะ เพราะชีวิตคุณงานมาเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็อาจจะมาทางสายงานนี่แหละนะ ก็ได้รู้จักกันตรงเนี้ยนะคะ ก็เปิดใจรับคนใหม่ๆหน่อยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็คงจะแบบเออดีต่อไปในอนาคตเนาะ ให้เรามีเวลาว่างๆก่อน อันนี้บางทีพอเราพอคุณคุยกับใครบางคนแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเวลาคุยต่อเนื่อง เพราะว่างานเราก็เยอะ ความหน้าที่ความรับผิดชอบบางทีมันก็เหนื่อยด้วยนะคะอ่ะ ถือว่าดีค่ะนะ เจอคนถูกใจแน่ๆ มาดูคนที่มีแฟนกันบ้าง เริ่มที่ชาวราศีเมถุนที่มีความสัมพันธ์ความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ มีนาคมนี้ โอ้จริงๆแล้วดีนะ แต่ว่าช่วงต้นเดือนจะมีปัญหาหน่อย ช่วงต้นเดือนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางระยะห่าง จริงๆทั้งต้นทั้งปลายแหละ <laughs> ทั้งต้นทั้งปลาย มันเหมือนกับว่าเอ่ออาจจะเป็นรักทางไกล หรืออาจจะเป็นความรักที่เอ่ออยู่ใกล้กัน แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน จะเหงาหน่อยนะคะ ช่วงต้นเดือนจะเหงาหน่อย เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดแฟนไม่ค่อยสนใจเราเลยประมาณเนี้ย เราอยากคุยก็คือเขาทำงานนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจกันนะ แล้วก็บางทีแฟนเราเขาอาจจะเป็นคนที่เอ่อ เขาก็ไม่ได้กระตือรือร้นมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ว่ากลางเดือนดีนะคะเออช่วงกลางๆอ่ะดีแต่หัวท้ายก็จะมีปัญหาหน่อยอาจจะเป็นช่วงที่ใครบางคนต้องเดินทางไปโน่นมานี่ด้วยเรื่องของการงานไม่ได้อยู่กับที่กับทางนะคะก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะช่วงหัวช่วงท้ายเนาะแต่ว่าช่วงกลางๆนี้ก็ถือว่าดีแต่เราต้องอดทนนะคะต้องอดทนเอาใจใส่ดูแลกันให้ดีเท่าที่เราสามารถจะทำได้ นะคะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปน้อยไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจนะคะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะคะถ้าให้เราคิดเอาไว้เสมอว่าไม่ว่าเขาจะทำงานเยอะเขาจะดูแลเรามากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่เขายังรักเราอยู่แค่นั้นพอแล้วนะคะเอ่อเรื่องอื่นๆจุกจิกเล็กๆน้อยๆขอแค่เราว่าเออเขายังรักเราและเรารักเขาแล้วก็ดูแลกันและกันเท่าที่จะทำได้ไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทีนี้มาดูชาวราศีเมถุนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะปัญหาอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละท่านเรามาดูแนวโน้มว่ามีนาคมนะคะจะดีขึ้นไหม ช่วง ถ้าคุณมีปัญหาการช่วงต้นเดือนนะคะ ช่วงช่วงต้นเดือนนี่ส่องกันไปส่องกันมานะยังไม่มีความคืบหน้านะคะในขณะเดียวกันเอ่อถ้าเป็นช่วงปักหลังนะคะเลยเลยเลยครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยนะเลยกลางเดือนไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่คุณสองคนจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมารักกันเหมือนเดิมดีกันเหมือนเดิมนะคะขอให้ตั้งความหวังไว้เลยในขณะเดียวกันนะคะทำยังไงถึงจะได้กลับมาคุยกันล่ะเราต้องพยายามหน่อยนะในขณะเดียวกันนะคะนี่อันนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้คือคุณต้องมีทางออกจากปัญหาคุณมีปัญหากันเพราะอะไรไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทะเลาะไม่เข้าใจเข้าใจผิดกันหรือเอ่อหรือแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาอื่นๆแบบปัญหาหนักๆนะคะคุณต้องมีทางออกต้องมีทางแก้แล้วต้องรู้จักแบบว่าให้อภัยด้วยนะในขณะเดียวกันเราอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะมันมีอัศวินไม้ด้วยนะต้องบอกว่าอัศวินไม้เป็นไพ่ไม้เป็นไพ่ธาตุไฟ อยากได้อะไรต้องทำ อยากได้คำตอบนะคะก็ต้องพยายามหาคำตอบอยากแก้ปัญหาต้องพยายามแก้ต้องทำอะไรสักอย่างแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวช่วง ครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเขาคงทักมาเดี๋ยวก็ได้ปรับความเข้าใจไม่ได้นะคะ มันต้องทำทำอะไรสักอย่าง <laughs> นะอาจจะต้องเป็นฝ่ายทักหาเขานะคะหรือพยายามผลักดันให้เกิดการพูดคุยนะเราอาจจะไปส่องดูก่อนก็ได้นะคะว่าเออตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างทำยังไงมันถึงจะทำให้มันแบบว่าเออได้พูดได้คุยกันยังไงก็ตามแต่นะคะมันจะมีทางไปของมันหรือบางทีอาจจะต้องเป็นเพื่อนฝูงช่วยญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ที่ เรารู้จักเราเคารพนับถือเขาเองก็เคารพเช่นเดียวกันนะคะผู้ใหญ่ที่เป็นคนกลางนะอาจจะมาช่วยแบบว่าเออเป็นตัวกลางทำให้เรากับเขาได้มาพูดได้มาปรับความเข้าใจนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังมีโอกาสที่จะมีความสุขใช้เวลาร่วมกันปรับความเข้าใจชื่นมื่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กำลังใจชาวราศีเมถุนนานๆจะรู้สึกว่าเออดีจังเลยมีกำลังใจนะคะเออไพ่ออกมาดีเนาะเอาละเรียบร้อยงานเงินนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสหน้านะคะมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ